แอนนี่ บรู๊ค ปล่อยโฮ ยอมอ้วนเพื่องานแต่ถูกแคนเซิลฟ้าผ่า เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทำได้ทุกอย่างสำหรับคุณแม่สวยไม่ส่าง แอนนี่ บรู๊ค รู้กันดีว่าเธอเป็นนักสู้ชีวิต รับงานในวงการบันเทิงและเปิดร้านขายของเพื่อนำเงินมาเลี้ยงน้องทีคายุ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน จนแฟนๆชื่นชมและให้กำลังใจคุณแม่คนเก่งมาโดยตลอด ซึ่งล่าสุดก็เกิดเรื่องจนได้ทำเอาแอนนี่ บรู๊คออกมาปล่อยโฮ โดยเธอได้รับการติดต่อจากห้องเสื้อให้ถ่ายแบบเสื้อผ้าสาว plus size แต่เธอเป็นคนตัวเล็ก จึงพยายามทำน้ำหนักเพิ่มเพื่อให้ใส่เสื้อผ้าไซส์ L และได้รับงานนี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ แต่การถ่ายแบบก็ถูกเลื่อนมาตลอด และล่าสุดกลับถูกยกเลิกงาน เธอจึงรู้สึกเสียใจที่อุตส่าห์ยอมอ้วนเพื่อเงิน สี่หมื่น บาท แพลนนำไปเป็นค่าเรียนคอมพิวเตอร์ สาม ดี ของลูกชายสุดที่รัก โดยเธอยังได้โพสต์ข้อความว่า งานจองตั้งแต่กุมภาพันธ์ต้องเป็นสาวไซส์ L ต้องอ้วนถึงจะได้ถ่ายแบบเพื่อเงิน สี่หมื่น บาท ยอมกินยอมอ้วนค่อยลดเพื่อที พอวันจะถ่าย หก มิถุนายน แคนเซิลวันถ่ายคือสุด หลังจากที่กำลังอัดคลิปอยู่ลูกชายได้ออกมาเห็นและวิ่งเข้ามากอดให้กำลังใจคุณแม่